You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปนอนกันที่ภูทับเบิกนะครับ
ภูทับเบิก
แต่ว่าเราจะไปนอนภูทับเบิกที่ไหน เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันที่ภูทับเบิกนะครับ ระหว่างทางผมจะเก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เจอกันที่ภูทับเบิกครับ
ไปพิชิตความ ไปพิชิตอากาศเย็นๆด้วยกันค่ะวู้
โอเค
หวังว่าจะหนาว
ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะ
ตอนนี้เราถึง จะเข้าหล่มสักแล้วนะครับ
ตอนนี้เราเข้ามาถึงเพชรบูรณ์แล้วนะครับกำลังจะเข้าหล่มสักนะครับเพื่อนๆ แล้ว อีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเราก็น่าจะถึง พื้นที่จุดที่เราจะไปนอนของวันนี้แล้วนะครับ เรา search กันดูแล้วว่าเราจะไปนอนที่ผาหัวสิงห์นะครับ ถ้ายังไงก็ได้จุดนอนตรงไหนเดี๋ยวก็เพื่อนคอยติดตามดูนะครับ ระหว่างทางเราก็จะ แวะที่ไร่ทุ่งทานตะวันนะครับ พาเพื่อนๆไปถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ ชื่อไร่บุพชาตินะครับ ที่นี่จะเสียค่าเข้าค่าบริการผู้ใหญ่ 20 บาทนะครับ แล้วก็จะมีแกะ แล้วก็จะมีดอกไม้ แล้วก็จะมีทุ่งทานตะวันสวยๆ ให้เพื่อนๆ ได้ถ่ายรูปและมีจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินหลายจุดเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ถ้าเกิดผ่านมาก็แวะมาที่ทุ่งทานตะวันนี้นะครับ เดี๋ยวพวกเราก็จะขอถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ก่อนที่จะเดินทางมุ่งหน้าสู่ภูทับเบิกนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเราก็ออกเดินทางจากไร่บุปผชาติสวนทานตะวันแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้า สู่ภูทับเบิก แต่เผอิญระหว่างทางเราพบกับวัดวัดหนึ่งซึ่งสวยมากเลยครับ ชื่อว่าวัดถ้ำเขาปางนะครับ ยังไงจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบนมัสการองค์ท่านนะครับ
I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second.
จุดที่2แล้วนะครับเพื่อนๆวัดถ้ำเขาปางนะครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบนสักหน่อยนะครับ ก่อนเดินทางไปที่ภูทับเบิกนะครับ พระองค์ขาว ใหญ่มากเลยนะครับ ด้านหลังก็จะ ติดกับภูเขานะครับ สวยมากๆเลยครับ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลอง ทางผ่านก็แวะมานมัสการองค์ท่านดูนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับ ชีวิตเราและครอบครัวด้วยนะครับ
โอโณชยามะ สาธุโนภันเต วิสุงสังโฆ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
วันนี้ยายามาทำบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปอีกค่ะ เหลือ160 กิโลเราจะถึงภูทับเบิกนะคะ
<laughs> หลังจากพวกเราได้เดินทางขึ้นเขามาสักระยะหนึ่ง ก็รู้สึกหูอื้อมากเลยครับเพื่อนๆ เพราะความสูงจากระดับน้ำทะเลคงจะเกือบพันฟุตที่เราอยู่บนยอดเขา พร้อมกับถนนก็เป็นทางลาดชันมากเลยครับ แล้วก็คดเคี้ยวเลี้ยวหักศอกหลายโค้งมากเลยครับ ยังไงเพื่อนๆที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ภูทับเบิก ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเดินทางและขับรถช้าๆ ขับรถปลอดภัย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ เพราะว่าถนนบนภูทับเบิกนั้นทางชันแล้วก็เลี้ยวโค้งแบบหักศอกหลายเลี้ยวมากเลยครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะครับ ที่ผาหัวสิงสรุปแล้ววันนี้ผมจะไปนอนพักที่ผาหัวสิงนะครับ ถึงผาหัวสิงแล้วผมจะเก็บภาพบรรยากาศรายละเอียดสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ยังไงให้เพื่อนๆที่จะเดินทางมาเที่ยวภูทับเบิก เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ ทางขึ้นบนภูทับเบิกจะมีจุดพักรถและจุดชมวิวหลายจุด ยังไงผมจะแวะเก็บบรรยากาศถ่ายรูปสวยๆที่จุดพักรถและจุดชมวิวมาให้เพื่อนๆนะครับ
ตอนนี้มาที่จุดพักรถนะครับ เราก็มาพักรถถ่าย รูปกันนิดๆหน่อยๆนะครับ
สวยมาก
สวยมากเลย สวยจริงๆเลยครับที่นี่ สุดยอดอยากให้เพื่อนๆมานะครับ ดูวิวสิครับเช็ควิวแบบ สวยมาก เดี๋ยวก็จะแวะถ่ายรูปตรงนี้สักหน่อยนึงนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปที่พัก วิวของทางก่อนที่จะขึ้น ภูทับเบิกครับเพื่อนๆวิวสวยมากเลย อยากให้เพื่อนๆมานะครับ ลองเช็ควิวข้างบนนี้ก็จะเป็นลานดอกไม้นะครับ ให้เพื่อนๆได้เช็คอินถ่ายรูปกันด้วย แล้วก็ส่วนด้านหน้าของเราก็จะเป็น วิวของภูทับเบิกนะครับ สวยมากเลยครับ สวยจริงๆครับ สวยมาก โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพากันขึ้นไปที่ภูทับเบิกที่พักของเราแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นจุดชมวิว สวยจริงๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองมานะครับ ค่าเข้าผู้ใหญ่ 30 นะครับ เด็ก 10 บาทนะครับ แต่ว่าคุ้มกับวิวข้างหลังเป็นวิวของภูทับเบิกนะครับ ซึ่งสวยมากครับ สวยจริงๆ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy,
สวัสดีภูทับเบิกสวัสดีภูทับเบิก
yeah.
I love you
ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเพื่อนๆจุดกางเต็นท์ของเรานะครับวิวสวยมากเลยถ้าไงเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็วิวสวยไหมเดี๋ยวจะเอาวิวสวยๆด้านหลังมาฝากนะ ตอนนี้เราก็มาถึงผาหัวสิงห์แล้วนะครับวันนี้อากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆไม่มีลมเลย กางเต็นท์น่าจะสบายนะครับแต่ว่าผมไม่ได้มากางเต็นท์ตรงนี้เสียดายมากเลยผมกางเต็นท์ห่างจากผาหัวสิงห์ประมาณ300 เมตรนะครับยังไงผมจะเก็บวิวบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วใช่ครับวันนี้เรามา ภูทับเบิกนะครับ3 วัน 2 คืนกันด้วยกันนะครับวันนี้เราก็จะมาทำชาบูเหมือนเดิมนะคะวันนี้เซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้วันเกิดคุณนายว้ายเราเซอร์วันนี้เราวันนี้วันเกิดคุณนายวันนี้เราวันเกิดคุณนายเรา
อ๋อใช่ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
เราจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ บนเป็นการที่ร้อง Happy Birthday บนภูทับเบิกนะคะ
เบิร์โอเค
ซึ่งอากาศตอนนี้ที่เราขึ้นมานี่ก็ประมาณอยู่ที่ณขณะนี้อยู่ที่ประมาณ10 14 องศาได้ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หนาวมากนะคะกำลังสบายเย็นสบายค่ะ
ใช่ อากาศไม่ลมแรง
ค่ะกำลังดีมากถือว่าอากาศกำลังเย็นสบายๆไม่ถึงกับ
ใช่ค่ะ
หนาวสั่นมากนะคะ อากาศเย็นอย่างนี้นะคะ cooking เราอาหารมื้อเย็นสำหรับมื้อนี้วันนี้นี่ค่ะ ชาบูค่ะขอนำเสนอค่ะนะคะตบมือตบมือค่ะ
ชาบูค่ะ
นี่นะคะเป็นการหมักมาจากกรุงเทพเลยมาจากบ้านของน้องแบงค์เองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาซื้อผักเอาแถวๆตรง
ใช่ ผักสดมาก
ตามก่อนจะขึ้นมาที่นี่ก็จะมีเกษตรกรมีตลาดนัดที่ขายของแบบว่าเป็นผักปลอดสารพิษนะคะ
ใช่
ก็โอเคค่ะ ถือว่ามื้อเย็นนี้เราต้องอุ่นเครื่องนะคะ เพราะอากาศมันเย็นก็จริงแต่ดึกๆตัวนี้เราไม่รู้อุณหภูมิจะลดลงอีกเท่าไหร่นะคะ แต่ขณะนี้กำลังสบายๆนะคะก็ควรจะต้องเป็นอาหารที่แบบ
ใช่
เติมความให้ร่างกายอบอุ่นเช่นชาบูดีที่สุด
อบอุ่น ใช่ค่ะคุณนา
นะคะหมูกระทะก็อาจจะเป็นการ นะยุ่งยากนิดนึงเอาแบบนี้ไปเลยง่าย ๆนะคะ
ง่ายๆค่ะ
ก็คือความพร้อมเตรียมมาพร้อมมากอะค่ะ เพราะว่าหมูเนี่ยหมักมารู้สึกจะหมักไวน์ด้วยนะคะ นี่ค่ะมีหมดเลยนะคะ มีทั้งตับ มีทั้งปูอาดหมูสามชั้น ทุกสิ่งทุกอย่างน่าทานมากเลยค่ะ เพราะหมักไวน์นี่คงจะนุ่มมากแล้วรู้สึกว่าหมักหลายชั่วโมงแล้วด้วย
นุ่มมาก
ส่วนพ็อปตรงนี้ก็คือมาเตรียมเอาที่ก่อนจะขึ้นภูทับเบิกจะมีตลาดนัดนะคะตลาดนัดแบบชาวบ้านชาวบ้านแล้วราคาก็ไม่แพงค่ะ
ใช่แล้ว ไม่แพงครับ
นะคะ ถ้าสนใจนะคะ หรือมีโอกาสได้มานะคะ ขอแนะนำนะคะว่าผักเนี่ยเรามาหาเอาทางนี้ค่ะแต่พวกเนื้อหมูหรืออะไรเนี่ยก็สมควรที่จะหมักมาเลยเองก็ดีนะคะ
ใช่ ใช่ แต่ก่อนมานะครับแต่ก่อนมานี่ต้องเช็คทุกอย่างนะครับก่อนจะขึ้นมาเราต้องพร้อมทุกอย่างน้ำมันเอ่ยเครื่องยนต์เอ่ยรถเอ่ยแล้วก็
ใช่ ใช่ สภาพความพร้อมทุกอย่างแม้กระทั่งร่างกายอะค่ะร่างกายก็ต้องเตรียมวอร์มให้ดี
ความพร้อมใช่ ใช่
เพราะว่าขึ้นมาบนนี้นะคะ แนะนำให้ดีที่สุดก็คือ ถ้าคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเป็นคนแพ้อากาศหรืออะไรก็ควรจะเตรียมยานะคะ ยาสามัญประจำบ้านเป็นกล่องเล็กๆ ยาหมองยาดมยาลมอะไร ก็เตรียมมาก็ดีนะคะ เพราะว่าการพลาดนะคะเผื่ออะไรเกิดขึ้นแล้ว มันค่อนข้างจะลำบากนะคะ อยู่บนนี้นะคะ ซึ่งจุดที่เราอยู่แคมปิ้งกันตรงนี้ค่ะ กระโจมตรงนี้นะคะ จะไม่ไกลจากอะไรนะคะผาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อะไรนะหัวสิงนะคะผาหัวสิง
ผาหัวสิงค่ะ
ผาหัวสิงซึ่งไม่ไกลเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าผาหัวสิงเขาจะปิดนะคะ ปิดเพื่อแบบว่า ไม่ให้กับนักท่องเที่ยวนี่เดินเข้าไปหรือเอารถขึ้นไปจนจุดหน้าผา เพราะว่าเคยเกิดมีอุบัติเหตุเมื่อหลาย ๆ ปีที่แล้วที่ น้องพยาบาลนะคะไปอยู่บนหน้าผาแล้วจะถอยหลังแล้วไปดันไปใส่เกียร์ parking อะเนาะก็เกิดอุบัติเหตุตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตก็เลย ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเขาก็ได้ทำการปิดนะคะ แต่อาจจะเดินไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยได้แต่รถห้ามขึ้นนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ไปถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆกันเอาไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะถึงเป็นเวลาที่เราจะต้องมาหาอะไรใส่ท้องแล้ว เมื่อกี้ไปหาบรรยากาศดีๆใส่ โอไปรับโอโซนกันมาแล้วตอนนี้หิวแล้วค่ะหิวแล้วนะคะ
หิวมากเลย
น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะโฆษณาให้อย่างนี้โฆษณาต้องเข้านะคะ ประมาณว่าน้ำจิ้มเราก็หาสำเร็จรูปขึ้นมาเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นชุดแคมปิ้งที่ก็เตรียมกันหลากหลายค่ะมากมาย มีโอกาสก็มานะคะ เพราะเราไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นจะปิดอีกไหมจะได้เที่ยวอีกไหมเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยรีบมาก่อนและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้มาเป็นวันนักขัตฤกษ์หรือวันเสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างจะบางตาและกำลังสบายๆไม่แออัดค่ะตอนนี้ก็ขอเบรกพัก
สบายสบายเครื่องแล้วนะแล้วก็
EP เพื่อที่จะไปเตรียมเครื่องนะคะ
ทานข้าวกันนะคะ
ทำชาบูแล้วเราก็มาทานด้วยกันแต่วันนี้เรามีพิเศษนะคะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากค่ะวันนี้เราจะมีการ Happy Birthday ร้องเพลง Happy Birthday บนภูทับเบิกนะคะเราจะมา
ภูทับเบิก
Happy Birthday นางโดยที่เราแอบเซอร์ไพรส์นางไม่รู้เราแอบซื้อเค้กขึ้นมาใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ นิดนิด ใช่ใช่
โอเคนะคะแล้วยังไงติดตามพวกเราต่อไปนะคะสำหรับ
ค่ะ วันสำหรับเย็นนี้คืนนี้เราก็ขอทานข้าวอบอุ่นร่างกายก่อนนะคะเพราะว่าเราเดินทางมาไกลเนาะ
ทานเผื่อเดี๋ยวเราจะทานเผื่อ
คือ ใช่ คือวันนี้เราก็โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับตอนเช้าบ๊ายบายเดี๋ยวบรรยากาศตอนคืนเราจะเก็บบรรยากาศตอนคืนให้ไปเรื่อยๆนะคะ
บ๊ายบาย แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับที่ให้น้ามาเป็นแขกรับเชิญใน EP นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ตอนนี้อากาศที่นี่หนาวมากเลยนะครับ ต้องใส่เสื้อข้างในอ่ะ2ชั้นพร้อมเสื้อหนาวอีก1ชั้นเป็น3 ชั้นนะครับ
มันลม
หนาวมากเลยครับ
25 องศาแต่มันลม
อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ หนาว ตอนนี้อยู่ประมาณ
เย็น
18 องศานะครับ
ไปไหนลงมาแล้วเหรอ
นี่เต็นท์สวยไหมเต็นท์เห็นไหม
เหมือนแอร์เหมือนเราเปิดแอร์อยู่บ้านนะแต่มันลมแอน
แล้วก็ กำลังเดือดปุดๆเลย
ไม่แอร์แล้ว
อ่ะป้า เอาไป
แบงค์ทักทายเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับทุกคนโอ้ยวันนี้
ตอนนี้หนาวมากเลยอยู่ 18 องศาครับตอนนี้
แอนมันจะไปเขาค้อ
ก็ปรับ คือ น้ำมูกก็ไหลแล้ว
มีเซอร์ไพรส์นะคะบนเป็นการที่ร้อง
ด้วย
Happy Birthday บนภูทับเบิกนะคะ
เบิร์ด
Birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Birthday, happy birthday to you.
ถ่ายรูป
โอเคนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
หน่อย
คุณนายมีความสุขมากๆนะ
อะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยโรแมนเลยอ่ะ เราก็มีความสุขกันได้ เป็นพิธีถืออ่ะเต้นหน่อยสุขสันต์วันเกิดสำหรับ พี่สาวขอให้พี่สาวจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ร่ำรวยเงินทองธุรกิจที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จอะไรที่คิดหวังอยากจะได้ก็ขอให้ได้ได้ได้ปังปังปังปุริเย่รับปีใหม่ ว่า
แล้วก็ให้คุณนาย สุขสมหวังในปีนี้
เอาไปมานะต้องถือแล้วเธอไปอวยพ่อแม่
ปีหน้ารับเฮงๆรวยๆนะคะ
ไปเอาไป
เฮ้
ไปเร็วเอาไปปุริเย่ ลืมเอาที่เดียว
อย่าเพิ่งแม่
เอา
วาง
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอาไปทำไม
ไม่มันดีแล้วมันดีแล้ว
วันนี้ก็เดี๋ยวขอลากันก่อนแค่นี้นะครับยังไงเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าจะเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ แล้วยังไงเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนอนหลับฝันดีนะครับทุกคน
นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน
못나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐.
ภาพบรรยากาศช่วงประมาณ8โมงนะครับเพื่อนๆ ที่นี่ไม่มีหมอกเลยนะครับ แต่ว่าอากาศเย็น ถ้าเกิดจะมาดูหมอกจริงๆ เพื่อนๆต้องมาช่วงหน้าฝนนะครับ หรือว่าช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับ มันถึงจะมีหมอก ทีนี้มันหน้าหนาวแล้วมันเลยไม่มีหมอกนะครับ แต่ว่าอากาศเย็นสบายสดชื่นนะครับ แดด แรงนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับ ตอนนี้ ผมกำลังจะเดินทางลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คืนนี้ผมจะไปนอนที่ไหน ฝากเพื่อนๆติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ